ละครใหม่ช่อง3ที่เปิดโผมาในปี 2565 คลิปนี้มีทั้งละครหลังข่าวละครเย็น ใครรอดูเรื่องไหนก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะ คลิปนี้แค่บางส่วนเท่านั้น ถ้าหลังจากนี้ช่อง3เปิดโผมาเพิ่ม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะ คลิปนี้จะยึดในข้อมูลวันที่เราทำคลิปเท่านั้น ไปดูกันดีกว่า ว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย จนกว่าจะได้รักกันนำแสดงโดย หมากปริญประกบคู่กับญาญ่าอุรัสยา มือปราบมหาอุดนำแสดงโดย เกรทวรินทร์ประกบคู่กับน้ำตาลพิจักขณา และเต้ยพงศกร แพรพิชาภา มือปราบกระทะรั่วนำแสดงโดยเต๋อฉันทวิชช์ประกบคู่กับเต้ยจรินทร์พร เพราะรักนำแสดงโดย เจมมาประกบคู่กับพายลินลดา ละครในตำนานที่กลับมารีเมคใหม่ เก็บแผ่นดิน นำแสดงโดยพลณวัฒน์ประกบคู่กับอุ้มอิสยาและไอซ์ภานุวัฒน์ ลายกินรีนำแสดงโดยณเดชน์คูกิมิยะประกบคู่กับญาญ่าอุรัสยา พรหมลิขิต ภาคต่อบุพเพสันนิวาสนำแสดงโดย โป๊ปธนวัฒน์ประกบคู่กับเบลล่ารานี และนักแสดงอีกมากมาย ละครในตำนานที่กลับมารีเมคใหม่ เลือดเจ้าพระยา นำแสดงโดย เด่นคุณงามเนตรประกบคู่กับบูมสุภาพร และรุ่นลูกริววชิรวิชญ์ประกบคู่กับพีพีปุณปรีดี มัดหัวใจยัยซุปตาร์นำแสดงโดยกัฟคณาวุฒิประกบคู่กับเจนนี่อรภาสณเพชรป้อม ที่สุดของหัวใจนำแสดงโดยพุทธพุทธิชัยประกบคู่กับแพทริเซีย สะใภ้สายสตรองนำแสดงโดยพลณวัฒน์ประกบคู่กับนิชาณัฐนิชา สายลับลิปกลอสนำแสดงโดยบอยปกรณ์ประกบคู่กับน้ำตาลพิจักขณา ชายแพทย์สยา นำแสดงโดยรุ่นใหญ่มากฝีมือ ป๋อณัฐวุฒิประกบคู่กับแอนซิเรียมร่วมด้วยมาสุไอซ์ภานุวัฒน์พีมลมิดา ป่านางเสือนำแสดงโดยโอมคณินประกบคู่กับพีมพลิมา น้ำผึ้งขมนำแสดงโดยโดมปกรณ์ แคทแคทริยาอิงลิชและยี่หวาปรียาการ ลากแก้วนำแสดงโดยคริสหอวัง เก้าสุภัสรา พีชพัชระ และหลุยส์สกอต มาตาลดานำแสดงโดยเจมส์จิรายุประกบคู่กับเต้ยจรินพร ก้านกฤษณานำแสดงโดยณเดชน์คูกิมิยะ ประกบคู่กับแต้วณฐพร หมอหลวงนำแสดงโดย มาริโอ เมาเลอร์ ประกบคู่กับคิมเบอร์ลี่ ใต้เงาตะวันนำแสดงโดยหมากปริญประกบคู่กับโบเมลดา 18 มงกุฎสะดุดเลิฟนำแสดงโดยเพชรกิจประกบคู่กับแจ็คกี้ชาเคอลีน รักสุดใจยัยตัวแสบนำแสดงโดยออกัส วชิรยาวิชญ์ประกบคู่กับพีพีปุณปรีดี รักได้หรือยังนำแสดงโดยมาร์คจุฑาวุฒิประกบคู่กับน้ำตาลพิจักขณา เรือนธาตุนำแสดงโดยอ้วนรังสิต บูมสุภาพร ร่วมด้วยตี๋ธนพล ดวงใจเทวพรหมภาคต่อ สุภาพบุรุษจุฑาเทพรุ่นลูก ละออจันทร์นำแสดงโดย กัฟคณาวุฒิประกบคู่กับจีน่ายีนา ขวัญฤทัยนำแสดงโดย ไมกี้ประกบคู่กับยะดานลินยา ใจพิสุทธิ์นำแสดงโดยเทศไมลอนประกบคู่กับอุ้มอิสยา ดุจอัปสรนำแสดงโดยกองทัพพีคประกบคู่กับมิ้นท์ลัลลวี พรชีวันนำแสดงโดยเก้านพเก้าประกบคู่กับพีพีปุณปรีดี สืบลับหมอระบาดนำแสดงโดยณเดชน์คูกิมิยะประกบคู่กับคิมเบอร์ลี่ ละครในตำนานที่กลับมารีเมคใหม่ อุบัติรักเกาะสวรรค์นำแสดงโดยริววชิรยาวิชญ์ประกบคู่กับพายลินลดาร่วมด้วยน้ำฟ้าธัญพัฒน์ เกมรักทรยศละครรีเมคจากประเทศเกาหลี The World of the Married นำแสดงโดย อนันดา ประกบคู่กับแอนทองประสม และการรับบทร้ายครั้งแรกของแพทริเซียกู๊ด โลกหมุนรอบเธอนำแสดงโดยเจมส์จิรายุประกบคู่กับโบเมลดา กงดอกสร้อยนำแสดงโดยพลณวัฒน์ประกบคู่กับยะดานลินยา เกมโกงเกมนำแสดงโดยกระทิงขุนณรงค์ประกบคู่กับเก้าสุภัสรา ร้อยเล่มเกมออฟฟิศนำแสดงโดย นนท์กุลชาญ ประกบคู่กับมิ้นท์ชาลิดา แค้นนำแสดงโดยนายณภัทรประกบคู่กับแต้วณฐพร และการรับบทร้ายครั้งแรกของแอปทักษอร สามสาวโคกอีแร้งนำแสดงโดยแม็กประวิตรประกบคู่กับแจ็คกี้ชาเคอลีน รักท่วมทุ่งนำแสดงโดยออกัสวชิรยาวิชญ์ประกบคู่กับน้ำฟ้าธัญพัฒน์ เจ้าสาวบ้านไร่นำแสดงโดยเด่นคุณงามเนตรประกบคู่กับน้ำหวานภูริตา ปิ่นอนงค์นำแสดงโดยเต้ยพงศกรประกบคู่กับภีมรณิดา กลเกมรักนำแสดงโดยไอซ์ภานุวัฒน์ประกบคู่กับมิ้นท์ลัลลวี ทาตีนำแสดงโดยพลวัฒน์ประกบคู่กับจีน่ายีนา นรสิงห์นำแสดงโดยแม็กวีรคณินประกบคู่กับนิ้งสรัญญา ละครในตำนานที่กลับมารีเมคใหม่ นางนาคพระโขนงนำแสดงโดย จ๊อบทัชพลประกบคู่กับยิหวาปรียาการ พยัคฆ์ร้ายซ่อนลายนำแสดงโดยไอซ์ ภานุวัฒน์ประกบคู่กับแยม มถิลา นี่คือละครใหม่ทั้งหมดของทางช่อง3ที่เปิดโผมาในปี 2565
ถ้าช่อง3เปิดโผละครมาเพิ่ม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะ